คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ สวด3คาถานี้นะครับ ชีวิตดีขึ้นทุกๆด้านนะครับ ทั้งเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะครับ จะมีคาถาไหนบ้าง เดี๋ยวมาฟังไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับจะพูดถึงคนมีกากบาทกลางฝ่ามือนะครับ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นลูกรักสวรรค์นะครับ ลูกรักเทวดานะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะครับที่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือต้องทำเนี่ยก็คือหมั่นสวดมนต์นั่งสมาธินะครับเพราะผมลงคลิปเกี่ยวกับการสวดมนต์นั่งสมาธิทีไรเนี่ยคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือหลายจะมีหลายเม้นเลย บอกว่าถ้าสวดมนต์เนี่ยชีวิตดีจริง แต่ว่าบางทีเนี่ยถ้าลืมสวดเมื่อไหร่นะหรือว่าไม่สวดนะชีวิตเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้หลายคนบอกจริงนะครับ ก็วันนี้นะครับจะมาแนะนำ3คาถานะครับสำหรับคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือสวด ไว้นะครับดีกับตัวคุณเองนะครับ เริ่มจากคาถาแรกครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดคือเรื่องเงินนะครับ มนุษย์ทุกคนเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้ว่าต้องใช้เงินนะครับ ถูกไหมฮะจะไปหาหมอจะนั่งรถไปหรือว่าจะอะไรก็แล้วแต่จะไปกินข้าวนะครับ จะ ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องใช้เงินนะครับ ดังนั้นเนี่ยคาถาแรกที่คุณควรสวดก็คือคาถาเงินล้านครับ คาถาเงินล้านของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ถือว่าเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยสวดวันละ9จบนะครับ ย้ำนะครับสวดวันละ9จบนะ บางคนอาจจะบอกว่า ไม่ค่อยมีเวลาหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยบางทีสวดในใจก็ได้นะครับ สวดในใจของเราก็ได้นะครับ บางทีเราเดินทางอยู่เราสวดในใจก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องออกเสียงตลอดนะครับ คือแต่ถ้าใครสะดวกหรือมีเวลาว่างเนี่ยก็สวดออกเสียงมาก็ดีกว่านะครับ เพราะว่าการเปล่งเสียงออกมาเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยตั้งมั่นได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้นนะครับคาถาแรกที่คุณควรสวดเนี่ยคือคาถาเงินล้านนะครับ ก็ลองไปสวดกันดูนะครับ แล้วก็ตั้งใจใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็พยายามไม่อย่าไปคิดว่าเอ้ย ฉันจะรวยเมื่อไหร่ ฉันจะถูกหวยเมื่อไหร่ คืออย่าโฟกัสตรงจุดนั้นนะครับ เมื่อบุญบารมีคุณถึงจุดเนี่ย คุณจะเจอโอกาสของชีวิต เจอจุดเปลี่ยนของชีวิตเองนะครับ อันนี้สำคัญมากนะ คาถาเนี้ยผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งเลยจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ คือรู้สึกว่าถ้าสวดเนี่ยวันไหนสวดนะโหชีวิตดีจริงๆนะครับ แต่วันไหนถ้าไม่สวดนะโอ้โหเจอแต่เรื่องอะไรก็ไม่รู้แบบที่หลายๆคนบอกเลยนะครับผม คาถาที่2ครับคือคาถามหาจักรพรรดิหลวงปู่ดูนะครับก็ คาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคาถาที่แรงมากนะครับสวดแล้วอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ภพไหนภูมิใดนะครับขอให้ท่านมารับบุญกุศลที่เราเนี่ย สร้างไว้นะครับก็คาถามหาจักรพรรดิเนี่ยนอกจากจะอุทิศบุญให้เจ้ากรรมนายเวรได้แรงแล้วนะครับเห็นผลแล้วนะครับยังเสริมดวงเรื่องการงานได้เป็นอย่างดีนะครับผมเคยอ่านนะครับบางคนเนี่ยจากชีวิตไม่มีอะไรเลยนะครับพยายามหมั่นสวดคาถามหาจักรพรรดิทุกวันนะครับแต่บอกไว้ก่อนนิดนึงนะครับผมจะบอกในคลิปนี้ก่อนนะว่าอย่ามุ่งเน้นเฉพาะเรื่องหวยนะครับคือเรื่องหวยเนี่ยให้เรามองว่าถ้าเรามีบุญเก่าทำมามันก็ได้นะครับก็จะเป็นการเร่งให้ลาภผลมาแต่ว่าถ้าเราไม่ได้ทำบุญเก่าเน้นเรื่องหวยมา เน้นเรื่องการทำงานดีกว่านะครับบางทีเนี่ยบางคนสวดไปทำงานไปเนี่ยเจอโอกาสเปลี่ยนชีวิตก็มีนะครับคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยจะเสริมในเรื่องของการงานนะครับแล้วก็การมีอำนาจการมีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับดังนั้นเนี่ยใครที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยตรงไหนก็ได้นะครับช่วงกลางฝ่ามือเนี่ยอย่าลืมสวดกันดูนะครับลองไปสวดกันดูคาถามหาจักรพรรดิเนี่ยดีจริงนะครับ ก็สวดเนี่ย9จบก็ได้นะครับถือว่าดีมากๆนะก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแล้วก็คาถาที่3ครับผมแนะนำอีกหนึ่งคาถาก็คือเป็นคาถานะเมตตานะครับคาถานี้เนี่ย ผมสวดอยู่นะครับคือใช้ค่อนข้างบ่อยในการที่ เราไปไหนมาไหนหรือว่าเราบางทีเราเจอคนแบบ จิ๊กปากอ่ะ แม่งแบบไม่โอเคอ่ะเราก็สวดนะครับสวดในใจนะไม่ต้องไปสวดให้เขาได้ยินหรือรับรู้นะฮะก็สวดแล้วก็บอกขอให้เขาเป็นคนดีขึ้นหรือว่า ขอให้แบบเลิกแล้วต่อกันไป นะครับส่วนใหญ่ส่วนตัวผมก็คือค่อนข้างได้ผลนะครับคาถานี้เนี่ยก็ พยายามท่องให้เราจำได้นะครับดีกับตัวเราเองนะใช้ทั้งเรื่องการเจรจาเรื่องงานก็ได้นะครับ ไปหาผู้หลักผู้ใหญ่นะครับคุยงานนะครับหรือว่าใช้ในการจีบสาวจีบหนุ่มได้หมดนะครับเป็นคาถาเมตตาที่ค่อนข้างกว้างนะตราบใดที่คุณยังคุยกับคนเนี่ยคาถานี้เนี่ย ศักดิ์สิทธิ์เสมอนะครับก็ทุกคนเนี่ยลองไปทำกันดูนะครับก็ ต้องใช้เวลานะผู้ใช้คำเดิมเลยว่าต้องใช้เวลาแล้วก็ขึ้นอยู่กับจิตของคุณด้วยถ้าบางคนเนี่ยที่มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างเงี้ยหมั่นนั่งสมาธิทุกวันนะครับ ทำความดีทุกวันนะครับก็เห็นผลเร็วนะเห็นผลเร็วพอสมควรเลยแต่ใครนะครับที่ ไม่ได้นั่งสมาธิทุกวันก็อาจจะเห็นผลช้าหน่อยนะครับเพราะว่าทุกอย่างอยู่ที่จิตนะผมบอกตลอดว่าเร็วหรือช้าอยู่ที่พื้นฐานจิตแม้แต่คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยแต่ละคนก็มีพื้นจิตไม่เท่ากันบางคนเนี่ยสวดแป๊บเดียวเห็นผลแล้วบางคนก็ต้องใช้เวลานะครับการทำงานของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันพื้นฐานก็ไม่เหมือนกันดังนั้นจะไปเร่ง 100% มันไม่ได้นะครับแต่ทุกอย่างอยู่ที่พื้นฐานจิตนะก็ลองไปสวด3คาถานี้นะครับแล้วก็อธิษฐานอุทิศบุญให้ เจ้ากรรมนายเวรซะนะครับก็ มีโอกาสนะที่เราจะ ประสบความสำเร็จได้มากขึ้นดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะครับแต่ตัวเราอย่าลืมนะครับอัปเกรดเรื่องของวิสัยทัศน์และการพัฒนาตัวเองนะครับเพราะว่าเรื่องนี้สำคัญนะครับวิสัยทัศน์และการพัฒนาตัวเองจะช่วยให้ตัวเราเนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับเห็นอะไรหลายๆอย่างมากขึ้นการทำออนไลน์หรืออะไรพวกนี้ก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน นะครับก็เพื่อนๆคนไหนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเนี่ยก็ ต้องพยายามทำความดีนะครับคือ ทุกอย่างมีข้อแลกเปลี่ยนหมดนะครับแม้ท่านจะดวงแข็งดวงแรงมี sixth sense มีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ท่านก็ต้องหมั่นทำความดีสร้างบุญกุศลช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีกากบาทกลางฝ่ามือแบบนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับก็สุดท้ายนี้นะครับหากใครนะครับที่สนใจตั้งชื่อมงคลหรือออกแบบลายเซ็นก็สามารถทักเข้ามาได้หรือใครนะครับที่สนใจ คอร์สไพ่ยิปซีพื้นฐานนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เช่นเดียวกันนะครับคลิปนี้ให้ข้อมูลดีๆประมาณนี้นะครับอย่าลืมไปลองทำกันดูนะครับแล้วก็มาคอมเมนต์กันว่าทำแล้วได้ผลยังไงบ้างนะครับแต่พยายามต่อเนื่องสม่ำเสมอทุกวันนะครับเพราะว่าถ้าเราเร่งๆเนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ไม่ได้นะต้องสงบใจต้องสงบมาก่อนนะครับก็เดี๋ยวผมลาละเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าถ้าถัดไปครับสวัสดีครับ